สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำลายแนวหินอ่อนนะคะ สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็นิ้วเนี้ยจะเป็น ขัดผงกระจกด้วยนะคะ ส่วนนิ้วนี้จะเป็นสีไซรัปนะคะ ก็สีนะคะก็จะมีสีแดงเข้มมากนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ เป็นสีไซรัปนะคะ แล้วก็สีส้ม อันนี้เป็นสีเหลืองนะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นไซรัป แต่ว่าเราสามารถเอามาทำให้เขาเป็นชมพูชมพูอ่อนได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเล็บที่เราจะขัดผงกระจกเนี่ย เราจะทำให้เขาเป็นสีแดงแดงชมพูนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทาสีเหลืองให้กับนิ้วนี้ก่อนนะคะ ก็ทาไปสองรอบนะคะ สีเหลืองเป็นสีใสๆ ส่วนนิ้วนี้นะคะ เราจะทาตัวเจลหนึบก่อนนะคะ หลังเบส อบค่ะ ต่อไปค่ะ ก็ทาสีเหลืองอีกรอบนึง ทาบางๆนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทาตัวท็อปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะอบพร้อมกันนะคะ แต่ว่าตัวที่เราขัดเงาเนี่ย เราจะอบแค่สิบวินะคะ แล้วเราจะเอาออกมา ส่วนตัวสีเหลืองที่เราเพิ่งทาไปเนี่ย ก็อบหกสิบวิเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ตอนที่อบไปนะคะ สิบวินาที โอเค เดี๋ยวเรามาขัดผงนี้กัน ขัดผงก็ให้ใส่ผงพอประมาณนะคะ เวลาขัดก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ปัดลงปัดลงก็พอค่ะ ก็จะได้เงาเงาประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะเอาเป็นเงาเงาใสๆนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ปัดฝุ่นค่ะเราไม่อยากให้เขา ทองทั้งหมดนะคะ เราจะเหลือๆไว้เป็นใสๆบ้าง ก็แอลกอฮอล์นะคะ ใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาความเงาที่เราไม่เอาออก ซับน้ำที่ติดอยู่ออกให้หมดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้ตัวเนี้ยค่ะ ฮาร์ดเจลของเรานะคะ ทาเคลือบตัวผง กระจก ทาเคลือบผงกระจกเพราะว่าเขาจะได้หลุดยากนะคะ ทาเคลือบ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูอันนี้นะคะ ใช้ตัว ละลายหินอ่อนนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ตัวท็อปได้ค่ะ โอเค ต่อไป ให้เราทำ มันสีเหลืองเกินไปนะคะ ให้เราใช้สีส้มนะคะ ก็แต้มแต้มไปให้เขาออกส้มๆนิดหน่อย ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้อบค่ะ โอเค เดี๋ยวเล็บนี้นะคะ เราจะทา ตัวเจลละลายหินอ่อน ไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทาบางๆก็พอค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสีชมพูก่อนเลยค่ะ เราจะเหลือที่เอาไว้บ้างนะคะ สำหรับให้เขาเห็นตัว ขัดเงาของเรา ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่สีแดง เสร็จแล้วนะคะ ใส่สี เข้มของเรา เห็นไหมคะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ว่ามองไม่เห็นเงานะคะ เพียงแต่ว่า ต้องทำให้เขา ถ้าอยู่บนเล็บเนี่ยเขาก็เห็นนะคะ เห็นไหมคะ เรากระจายตัวสีแดงหน่อย แต่ก็อย่าให้ไปปิด ตัว ขัดเงาของเรา หมดซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็น นี่ค่ะ ก็ ลากตรงนี้เขาขึ้นมาหน่อยก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเลื่อมๆอยู่ข้างในบ้างนะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ก็เข้าตู้อบค่ะ ต่อมาก็เป็นเล็บนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทาตัวเจลละลายหินอ่อน อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใส่สีแดง จะใช้จากขวดเลยก็ได้ค่ะ สีพื้นเขาเยอะไปแล้วก็ ไม่อยากให้เขาเห็นสีเหลืองมากนะคะ ถ้าเราใช้จากขวดเลยเนี่ย เขาก็จะแตกตัวเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ นี่ค่ะ อยากให้สีเข้มเขาขึ้นไปหน่อยแล้วก็ลากเขาขึ้นไป เห็นไหมคะ ใส่เยอะมันก็จะไหลลงมาอยู่ด้วยกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็เป็นธรรมชาติ สีเข้มอีกนิดนึง โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ ตอนนี้เราก็ได้อบไปแล้วนะคะ สองเล็บ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มลูกเล่นกันนะคะ อันนี้เป็นสีแมททัลลิกนะคะ เป็นสีเจลแมททัลลิกนะคะ เดี๋ยวเราจะตีกรอบเขา เราตั้งไว้นานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเขายังไม่ค่อยข้น เราก็ทำให้เขาข้นนิดนึง คนเขานะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สีแมททัลลิกตัวนี้เวลาตีกรอบเขาจะมีความเหมือนนูนๆขึ้นมานะคะ ก็จะมีความเก๋ไปอีกแบบนะคะ เราไม่จำเป็นต้องตีให้ตรงขอบเลยก็ได้ค่ะ มันเป็นศิลปะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าตู้อบนะคะ แล้วก็มาทำอีกเล็บหนึ่งโอเค เข้าตู้อบค่ะ ต่อไปก็จะมาทาตัวเจลหนึบอบนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ต่อ มาตัวท็อปนะคะ ใส่ตู้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เล็บลายหินอ่อน นะคะ ออกสี แดงแดงชมพูก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขัด ผงกระจกนะคะ ข้างในก็จะเห็นเป็นเลื่อมๆขึ้นมานะคะ สองนิ้วนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีไซรัปนะคะ พื้นก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ใครอยากจะแต่งขอบยังไงอะไรก็ ก็ได้ค่ะ นี่เราก็แต่งให้ดูเป็น ตัวอย่างนะคะ เอาไปครีเอทกันก็ได้ค่ะ ติดนู่นติดนี่ก็เราก็ว่าก็สวยดีนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ Nano Nail ดี ไอ วาย นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ